นุศราตำนาน7เซียนวอลเลย์บอลหญิงไทยไขข้อข้องใจ ทำไมโค้ชด่วนโดนใบเหลืองเกมพ่ายอิตาลีในศึก VNL 2023 ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์แรกนัดแรก วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอันดับ 15 ของโลกพ่ายแชมป์เก่าอิตาลีอันดับ 2 ของโลกไปแบบสุดมัน 2-3 เซต 26-24 17-25 29-27 28-30 และ 11-15 เก็บ 1 คะแนนรั้งอันดับ 7 ของตาราง ล่าสุดนุศราต้อมคำตำนาน7เซียนวอลเลย์หญิงไทยออกมาไขข้อข้องใจกรณีที่โค้ชด่วนดนัย ศรีวัชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงไทยโดนใบเหลืองในเกมดังกล่าวโดยระบุว่า สาเหตุที่กรรมการต้องให้ใบเหลืองโค้ชด่วนเป็นเพราะว่าหมดเวลา แล้วกรรมการเป่าเรียกนักกีฬาลงสนาม แต่เรายังไม่ลงนั่นแปลว่าเราถ่วงเวลาเขาก็เลยให้ใบเหลืองเพื่อเตือนโค้ชว่ากำลังถ่วงเวลา ซึ่งมันก็ไม่ได้มีผลอะไรเขาแค่เตือนเฉยๆไม่ใช่ว่าโค้ชเราแสดงกิริยาไม่สุภาพ โปรแกรมต่อไปทีมชาติไทยมีคิวลงสนามพบกับแคนาดาอันดับ 14 ของโลกในวันพฤหัสบดีที่ 1 มิถุนายน 2566 เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย